วันนี้นะครับเราจะมาทำลำดับคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับ เปิดคลิปมามีบางคนสงสัยไหมเนี่ยว่านี่นะ ทำไม 5 ถึงอยู่กับวงเล็บนี้ได้ นะครับ ผมจะตอบให้ก็คือเนี่ยอันนี้คือการคูณกันนะครับ เหมือนเวลาเราทำในสมการนะก็อย่างเช่น 5a อะไรแบบนี้ครับ มาเรามาทบทวนกฎกัน 4 ข้อ ข้อที่ 1นะครับ มีวงเล็บทำวงเล็บก่อนก็คือนี่เลยวงเล็บ นะครับ ข้อที่ 2 คือทำถอดรูทแล้วก็ ยกกำลังก่อนนะครับ ข้อที่ 3 คือการคูณทำคูณก่อน ข้อที่ 4 นะครับ คือทำบวกลบเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับก็คือเป็น 5 คูณด้วย4บวก2ก็คือ 6 นะครับ ลบด้วย 3 นะครับ กฎก็คือต้องเป็น5คูณ6ก่อนใช่ไหม นะครับ ก็คือเป็น5คูณ6ก็คือเป็น30